สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นักสู้จากสกลนะครับ มาที่นี่หลายครั้งนะครับ ได้พบกับบทเรียนที่เจ็บปวดจากเซียนเฒ่านะครับ หลายครั้งหลายคราไม่เคยชนะเซียนเฒ่า คราวนี้ไปศึกษามาดีนะครับ มาขอแข่งกระดานที่หนึ่งนะครับ ขอสู้กับเซียนเฒ่านะครับ วันนี้ขอสามกระดาน นะฮะ บทเรียนที่เคย ชอกช้ำมานานนะครับ ที่ไปศึกษามาแล้ว คราวนี้จะสามารถพิชิตเซียนเฒ่าได้หรือไม่นะครับ มาชมดูครับ เซียนเฒ่าก็ยังคงเส้นคงวานะครับ ความเป็นเซียนของเซียนเฒ่านี้คือความ อำมหิตนะครับ ฆ่าคือฆ่าไม่มีปราณีปราศัย นะครับ มาแข็งแกร่งนะครับ กระดานนี้เป็นยังไงนะครับ นักสู้จากสกลนครนะครับ ใจสู้สักอย่างนะครับ สุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ เดินกับเซียนเฒ่านี้ไม่ใจร้อน นะฮะ ใช้เวลามีเวลาคิดตรึกตรองได้พอสมควร ก่อนที่จะ เดินแต่ละตานะครับ เนี่ยครับคิดซะก่อนนะครับ อ่ะเดินเข้าไปแล้ว ถูกไหมเข้าไปกินแบบนี้นะครับ เซียนเฒ่าก็คงจะ สกัดอยู่นะฮะแลก แล้ว หนุ่มสกลนักสู้สกลจะทำอย่างไรนะครับวันนี้ กระดานที่หนึ่งนี้ น่าจะลำบากอยู่นะครับ ค่อนข้างจะลำบากนะดูลักษณะ ของหมากณเวลานี้นะครับ เคยชอกช้ำมาหลายครั้งหลายคราที่เจอกับเซียนเฒ่านะครับ เอาชนะยากเย็นเหลือเกินแต่ละนัดแต่ละครั้ง นะฮะแต่ละเกมที่เคยมาเล่นนะครับ แต่คราวนี้ไปศึกษามานานนะ เป็นแรมเดือนนะฮะไปศึกษา กลยุทธ์ของเซียนเฒ่านะครับ อืม ทำไงนะครับ เซียนเฒ่าลุยเข้ามาแล้วก็ แทรกเข้ากินนะครับ อ่าแทรกเข้ากินแล้วนะครับคราวนี้ลำบากแล้วสำหรับหนุ่มสกลนะครับนักสู้สกล มือหนึ่งนะฮะโอ้นะครับ โอ้ยแย่แล้วนะครับ แย่แล้วครับ ถูก แลกให้กินแล้วกินสามคืนนะครับถึงกับพ่ายแพ้ อัดเละเลยนะครับวันนี้นะ หนุ่มสกลถูก เซียนเฒ่าอัดเละในกระดานที่หนึ่งนะครับ มาสู่กระดานที่สอง อืม โอ้โหนะครับ ไปศึกษายุทธวิธีมายังไงนะครับ ทำให้เซียนเฒ่าเล่นงานเสีย เละตุ่มเป๊ะในยกในกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ มากระดานที่สองนี้ มันไม่แน่นะครับ ในการต่อสู้แต่ละครั้งมีแพ้มีชนะ ท่องไว้นะครับ มีแพ้มีชนะ แต่ว่าแพ้ตลอดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ท้อแท้ได้นะครับ อ้าว นี่จังหวะนี้ นักสู้สกล อ่า นักสู้สกลได้แผนนี้แล้วครับ แลกออกเปิดทาง อืม แลกออกนะฮะ เปิดทางไว้เข้าแลกกินสองนะครับ ค้ำหมาก ประกันด้านหลังไว้นะครับ เดี๋ยวเซียนเฒ่าถ้าเข้ามาตาเก้าโอ้โหนะครับเซียนเก้าโดนแล้วครับเซียนเก้านะ เซียนเฒ่านะครับโดนแล้ว โดนแรกกินแล้วก็จะลำบากนะครับเซียนเฒ่านี้ลำบากแล้วด้านที่สองนี้นะครับ ด้านที่สองนี้ นักสู้สกลก็คงจะ ยึดเส้นกลางนี้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ จะผ่านเส้นกลางนี้ยากมากนะครับเซียนเฒ่าจะทำยังไง หมากมีมากกว่าก็จริงนะเซียนเฒ่าแต่ว่าเส้นกลางนี้จะผ่านได้ไหม อ่าหนุ่มสกลนักสู้สกลต้องระมัดระวัง นะเดินเป็นแล้ว ทำให้เซียนเฒ่าผ่านเส้นกลางนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ถูกแล้วที่เดินอย่างนี้ครับเดิน เดินเฉพาะฮอตอย่างเดียวก็ ป้องกันไว้ได้หมดแล้วนะครับดูสิครับ จะเดินตามแผนได้ไหม อืม มาถึงขั้นนี้ เซียนเฒ่าก็คงจะ ลำบากเลยนะถือว่าลำบากอยู่ น่านะครับสกัด สกัดที่สวยงามมากนะครับ ครับ เซียนเฒ่านี้ก็ลำบากแล้วครับ ด่านที่สองนี้ถือว่าหนุ่มสกลยึดพื้นที่ นะฮะนักสู้สกลเนี่ยครับสามารถ ที่จะตี อ่า ตีตามตามตีเสมอได้นะครับมีโอกาสนะครับ อืมนะครับ ดูนะครับ อืม ครับ ถือว่าไม่มีที่ไปแล้วครับ เซียนเฒ่าก็ต้องยอม ในกระดานที่สองนี้นะครับ หนุ่มสกลยึดนี่นะครับเซียนเฒ่าก็ให้กิน ให้กินอีกตัวกินแล้วกินแล้วก็หมดนะครับ นะครับ นักสู้สกลสามารถ ตามตีเสมอได้อย่างสวยงามนะครับหนึ่งหนึ่งครับ มาสู่กระดานที่สามกระดานสุดท้ายสำหรับ แมตช์นี้นะครับ กระดานที่สาม นักสู้สกลนะครับก็สมแล้วครับที่ไปศึกษา วิทยายุทธของเซียนเฒ่ามาเป็นอย่างดีนะครับยังสามารถ ตีตื้นคืนมาเสมอนะครับ มาดูกระดานที่สามนี้จะเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่ากระดานที่สามนี้ตัดสินได้เลยว่าใคร จะเหนือใครนะครับ เซียนเฒ่าชนะในกระดานที่หนึ่ง กระดานที่สองนั้นนักสู้สกลนะครับตามตีคืนมาตีกลับอ่าตีเสมอได้นะครับ ส่วนกระดานที่สามนี้ หนุ่มสกลรัดกุมมากนะครับ อืม สกลนะครับ อืม ก็เห็นเส้นทางพอเห็นเส้นทางปลายทางแล้วนะครับ เซียนเฒ่าเปิดแล้วนะครับ นะวิธีการด้วยยุทธการเช่นนี้นะครับ เซียนเฒ่าอาจจะพลาดแล้วนะครับ อืมนะฮะมาถึงตัวนี้พลาดทันทีเซียนเฒ่านะครับ หนุ่มสกลนักสู้สกลก็จะ ได้เข้าฮอตก่อนนะครับ เซียนเฒ่าจะเข้าก็ เข้าก็แย่นะครับเข้าก็ดูฆ่านะครับ ก็เป็นฮอตที่เข้าไปแล้ว ไม่มี ไม่มีความหมาย อ่า ครับ ถูกฆ่าแล้วนะครับฮอตนะครับ แย่แล้วสำหรับ เซียนเฒ่าในกระดานนี้ซึ่งเป็นกระดานสุดท้ายนะครับ อ่าแย่แล้วนะครับนี่ ถูกฆ่าไปแล้วสำหรับหมากทั่วๆไปนะครับ อีกหมากหนึ่งนะครับถูกไล่ต้อนเข้ามุม เข้าไม่เข้า เข้ามุมไปนะครับ แล้วอีกสามตัว มาตาที่สิบห้ามาตาที่สิบห้านะครับถูกไล่ต้อนอีก เนี่ยไล่ต้อนไปแล้วนะครับจิ้นนะครับ แล้วเหลืออีกสองตัวก็แทบจะไม่มีความหมายแล้วนะครับ ดูสิครับเซียนเฒ่าจะเอายังไง จะรอดไหม มาตรงนี้ ไม่รอดแล้วครับ ถูกแยกออกแล้ว ไม่สามารถจะไปป้องกันกันเองได้แล้วนะครับ ฮอตไล่กินหมด นะครับไล่กินนะครับ นักสู้สกลสุดยอดนะครับในแมตช์นี้ คุ้มแล้วนะครับสมแล้วที่ไปศึกษาวิทยายุทธมาแรมเดือนนะครับ จบเกมนะครับนักสู้สกลนะครับชนะ สองหนึ่ง ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ